I thought someone who just got out of captivity would want to live it up a little more.
Not really.
ขนอะไรกัน น่ะ
I hate people.
Oh.
เฮ้ยขนของขนของ
Okay, so do you have anything on the Deckers?
ของอะไรอ่ะ
Not yet.
Okay, then what have you been doing since you got out?
ขนแป้งเด็ก ป่ะ
Power leveling.
แป้งเด็ก แคร์
You're kidding me, Kinsey.
ใช่
Can't help you take down the Deckers until I know where they're hiding.
อ้าว
So I wrote a program that tracks the user's physical location while they're logged on.
เย้ยเขาไม่ได้สปอน เซอร์ฮัล โหล
ไม่ใช่แคร์นั่น
That's
แค่อะไรแค่อะไร
awesome.
Just play the damn game and I can pinpoint where the Deckers are in real life.
แคร์ ไอ้
Now we're talking.
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแป้งเด็กตาสมบูรณ์
What the fuck มันมีแต่น้ำปลาวะ
มีอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาแล้วใครซ้อนหลังผมเนี่ย
ผม
What am I supposed to do here?
I power level your cycle to be able to
อะไรอะเกมอะไร
เฮ้ยเราอยู่ใน
blow past
อุ้ย
เฮ้ย
any security block the Decker users put up.
อุ้ย
เหี้ย
ปืนเอเลี่ยน
So I drive around and hit stuff?
ยิง ปิวปิวปิว
ยิงมันยิงมัน
Okay, I should be pretty good at
เฮ้ยชาร์
ยิงมัน
that.
จได้ด้วยพี่
เออ ยิงมันยิงมัน
อุ้ย แมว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 
ยิงรถถังยิงรถถัง
ไหนรถถังอ่ะอ๋อนี่เหรอ
เอา
แมวปิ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 วกูสแปมรัวๆไอ้สัตว์เอาดิ
โอ้อย่าสแปมรวมมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เห็นพี่ผมเห็นผมเห็น
เอาผมมอง ไม่เห็นโอ้โหคุณ
You ever driven a motorcycle before?
ครับ
You couldn't tell.
อุ้ย
เฮ้ยรถถังรถถัง
I love you too, Kinsey.
อุ้ยเก็บสีม่วงๆคืออะไรวะ อ้าวเก็บไม่ได้อะ
ลุยลุย นี่ไงรถถังไอ้สัตว์
อุ้ยเรียบร้อย-2 วิ
นี่ไง
How long am I doing this?
Until you hit the end. That'll hit the most users.
เรา4 วิ
See? Not so bad.
เฮ้ยทำไม-4 วิ อ้าว
ก็พี่เข้าไอ้หัวกะโหลกแดงนั่นแหละหัวกะโหลกไฟอะ
หัวกะโหลกแดง
ไฟโกไรเดอร์เฮ้ยได้รถไอ้นี่มา ใช่ไหมวะ
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เป็นภารกิจเสริม
อ๋อ
อะไรวะเรามาเล่นแค่นี้นะ
ใช่ใช่พี่มันน่า โมโหน่าโมโห
Good to be back in action.
เฮ้ยมีภารกิจ3ภารกิจว่ะ
ภารกิจอะไร
มี4เลยมี4มีของคินซี่เอนเจลชันดี้และซีโมสทำของใครกันดิ
เรียกเอาเรียกเอาของใครแล้วแต่เลย
คินซี่ก่อนแล้วกัน
ของใครที่คิดว่า ของใครที่คิดว่าเฟี้ยวที่สุดอ่ะ
คิน ซี่กันอยู่อันแรก
Ooh, I like this one.
For me to get at the Deckers, you need to disrupt one of the if you'd rather a corrupt, sinister
มันตั้งชื่อรถว่าโก
โก
organization keep making money.
โก
I'll do it.
รถครอบครัวเปล่า
Ugh,
ไอ้
easier to say yes than understand with you.
คน ข้ามทางม้าลายพี่ก็ชน ไม่โลเพ
เฮ้ย
อ้าวทำไมติดดาว
อ๋อนี่ให้เราทำเมแฮมให้ได้มากที่สุด
อะไรคือเอ็ม
This is so much more relaxing than painting.
ระเบิดเหมือนใน GTA อะ ทำ damage ให้ได้มากที่สุด
เฮ้ยระเบิดเหรอระเบิดอ๋อระเบิดระเบิดระเบิดไม่
เออ
รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นี่นี่นี่ไอ้สัตว์นี่
โอ้
นี่ นี่ นี
200,000 เลย่ว่ะ
Looks better this way.
นี่ นี่
อืม
นี่ ปลาปลาปลาพวกเดียวกันเนี่ยแหละ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ระเบิดอะไรมันไม่ระเบิดอืมอืมกด Q รัวๆ กด Q รัวเออ
โอ้
ใจเย็นดิพี่
ลอยเลยเนี่ย
ปา
เวลอัพเวลอัพอีกแล้ว
เออ
อุ้ยคุณเต๋าคุณเต๋า อ๋อ
เออ
โดน คุณเต๋า
เออ เฮ้ยใจเย็นเออ เฮ้ยใจเย็นดิรถเออ
โอ้ยไฟไหม้เฮ้ยผมได้ยินเสียงตัวนี้ไอ้
อะไรวะ
ตัวที่มันใช้ค้อนสายฟ้าค้อนทอ
เออ พอเหรอพอในเกมนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
Gotta love my job.
อะไรโคตรลายได้ไหม
ไอ้เคียแม่งบั๊ก
เอาระเบิดไปกิน ไปไหนไปไหนแถวนี้ห้ามผ่านกัน
เออ
เดี๋ยวพี่1 นาที1 นาทีสุดท้าย
ไหวอยู่ไหวอยู่ เหลือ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 
ตาย
อุ้ยระเบิด จบแล้วจบแล้ว
ต้องเป็น RPG หรือเฟียว
เนี่ยผมซื้อ
อืม
RPG ดีกว่า
อืม
ดูมันจะจำเป็นมาก
อืม มีแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมียัง
นี่โคตรลายไป
มีแล้วมีแล้วเออแต่ตังค์ไม่ถึงว่ะ ตั้ง 15,000 15,000
กี่บาทอะพี่ โอ้โหโคตรแพง
มีอยู่10,000เดียว
ซื้อราคาตรงนี้ได้ไหมวะ
ไหน เฮ้ย
โอ้5,000 5,000ตังค์ไม่พอ
ทำภารกิจ
มีอยู่ 4,000
ของ คินซี่ต่อแล้วกัน
อะไรตำรวจอืมอืม
Thanks.
นี่รถพี่เองนะบ่ะเนี่ย
ได้รถผมเอง
แต่งเองอ่ะ
ได้แต่เอง
ไม่สวย
อ่า เอ้ยสวยก็บอกมาดิจะเป็นซุนเดะทำไมวะ
ไม่สวยมันไม่สวยสักนิดเลย
เอ้ยซุนหนาซุนเดเล่อะ
มันต้อง ไม่มันต้องสีด้านเท่านั้นเว้ย
ส
สีด้าน
ีสะท้อนนี่แหละคือที่สุด
สี ไอ้สีด้านจะครองโลก
I saw the Deckers coming. Just keep me safe,
เฮ้ย
อ๋อ
okay?
I'll take care of them. Just
ภารกิจ
sniper ว่ะ
relax.
Easy for you to say when you're not being followed.
Kinsey, I have been followed before. Just trust me.
อืม อืม
ตอนนั้นเพื่อน
เดี๋ยวยิงแล้วนะยิงเพื่อนทำไมวะเนี่ย What the fuck
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อเย่ยิงเพื่อน หมดเลย
That has to be embarrassing.
อุ้ย reload
Someone had better buy me a drink.
อืม
มาคันแล้วมาคันแล้ว
I think I see the car.
Get in. I'll keep an eye on you from the air.
อุ้ยเราได้ใช้ RPG
โอ้ยพี โอ้
มาดิของชอบ
ไอ้ไอ้ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนค่อยถาม
มาแล้วมาแล้ว
Could really use some protection here.
ไม่ระเบิดด้วย รถตำรวจรถตำรวจ
ไปรถตำรวจอย่ายุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของธุรกิจไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ ไม่อะตำรวจ
คนชาวบ้านยิงให้หมดตำรวจเลยยิงยิง
นี่อะรถติดเหรอรถติดเหรอ
You plan on keeping us alive, right?
นี่ระเบิดระเบิดระเบิดแม่งระเบิดแม่งให้หมด
เอาไป ทำไมมันโดน RPG ลูกเดียวไม่ระเบิดวะรถอะไรวะเนี่ย
มันเป็นรถกันระเบิดยังไงล่ะ เซนโซโนไม่ใช่เซนโซโนไอ้ดิ
เซนโตโน
ไม่รู้
โอ้
โอ้ยโดนเพื่อนโดนเพื่อน
รถแท็กซี่รถแท็กซ่
แท็กซี
ี่
This is why I don't get out much.
นี่ ไปยิงดักก่อน
ยิงดักก่อนเฮ้ยรถถังมา
ยังไง
You plan on keeping us alive, right?
ก็ แค่นั้นแหละ
รถถังแม่งโดน RPG 2ลูกเหมือนรถกระบะเลยวะ
Get rid of these guys!
มันคือรถกระบะ พี่
Give me a shower.
เออรถกระบะรถกระบะหุ้มเกราะ
ใช่รถกระบะแค่เอาแผ่นเหล็กมาแปะแปะแปะกันนั่นแหละ
โอ้ยมันติดรถแท็กซี่อ่ะอีอยากยิงมันว่ะ เว้ย
เห็น
Life's getting a little rough.
ไอ้เหี้ยรถเพื่อนแม่ง จะเละแล้วล่ะพี่
บูบี้อะตอนเนี้ยอุ้ย
Could really use some protection here.
นี่ไง
อืม
เออ
เดี๋ยวจะตายแล้ว
หรือว่ายิงเพื่อ ยิงเพื่อ
Always happy to show off.
ยิงเพื่อยิงเพื่อ
This is why I don't get out much.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ยคุณเต๋า
อะ
เต็มเต็มเลยคุณเต๋าเมื่อกี้
อะไรผมไม่รู้นั่นผมไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหไม่รู้แล้วกูเห็นเป็นลูก เลย
All right, I know. I saw the Deckers coming.
ไม่ ผมยิงติดป้าย พี
โอ้โ
I'll take care of them.
่
หเริ่มจากตรง
Just relax.
Easy for you to say when you're not being followed.
นี้เลยเหรอโอ้โห
Kinsey, I have been followed before.
ไอ้เห
Just trust me.
ี้ย
เออยิงดักตรงนี้ยิงดักไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงชนไฟฟ้าว่าแต่ฟัก
ตำรวจตำรวจยิงอะไร โอ้ย
Still think I'm just a pretty face?
โอ้ยหอชนหอชนโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหลบไปดิจิตอล
เย้ยเอาคุณเต๋าใจเย็น
หลบไปดิจิตอล
ไอ้เย้ย
What the fuck What the fuck เกิดอะไรขึ้นวะพี่
I could have been at home on my computer, but
เมื่อกี้
หอแม่งชนตึกไอ้เหี้ย
no. Someone suggested that I grow in person.
What
ไก่
เมื่อกี้เรา ตายตรงนี้ดีกว่า
Now to lock myself away for a week.
ได้
โอ้ยนิดเดียวจะผ่านไอ้เหี้ยเอ้ย
อีกนิดเดียวจะผ่าน
อืม อืม
Heli assault Heli assault
นี่ นี่
Catch you later.
อุ้ย 1 กิโล
I can't get into every place the Deckers have their little networks.
เอาเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถรถไม่แรง
Too many secure locations.
เนี่ยรถรุ่น โกไอ้เหี้ย
There a way to fix that?
Yep, I have to
เอาโทร
เออ
visit each location separately and hack into them
เรียกรถไม่ได้ ด้วย
อ้าว
locally.
You'll never get close enough without them spotting you.
ไอ้ เหี้ยนี่
I will if you're watching over me,
ไอ้เหี้ยน
like with a helicopter, with guns.
ี่
Yeah, I bet that'll work.
It better.
I'm ready to go.
เฮ้ยขับฮ
Been waiting
อุ้ย
อ
on you. You sure you can handle flying that?
ใครขับอ่ะ อ้าวไอ้ที่กูขับมอด้วยชิ
Relax, Kinsey. If it
คนละ
บหายกู
has guns,
ลำคนละลำ
ตายแน่
I can handle it.
Makes sense.
ปุ๊บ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 
เดียดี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  อุ้ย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 ปูผ้ม
เฮ ย โอ้ยมันยิงไม่จำกัดเลย
นี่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 
โอ้ย
โอ้ย
เชียร์แม่งยังเดือดยังเดือด
อุ้ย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 
ฮอแม่งยังเดือดเลย
อืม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  อืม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 ระเบิด ระเบิด
Couldn't last any longer than that.
เสา
เอออย่าอย่านู่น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 
แต่เมซ่ายิงไปช้ามากเลย
ใช่แค่โดนเพื่อนไปแหละเอาไม่โดน
เออมันยิงบอทช้ามากเลยยิงเพื่อนดีกว่า
นะ
ฮะ
ฟิวเหรอฟิว
เอ้ยหันมาทำไมหันมาทำไมหันมาทำไมนี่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 
นู่นนู่นข้างหลัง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 นู่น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 
อ๋อข้างหลังข้างหลัง อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูปูผมเลยสัส
ใช้ machine gun ดีกว่าแม่งแรง
First stop's up ahead.
ยืนกัน
Deckers keep a server farm inside.
เนี่ยแป๊บ เดียวพัง
Let's get to work.
จะไม่สายเป็นอะไรวะสายเป็นไอ้นี่เหรอป้อมเฉยๆ
สายแม่งไรประโยชน์
เรียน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  ไปเยอะเลยแล้วพี่
That wasn't very hard.
เอ้ยฮอมาฮ อมา
They should upgrade their security here.
ไหน
นี่ไง
Don't tell them that.
รถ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 ยิงนู่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่การอย่าอย่าอย่า
อะไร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 
อย่าอย่าไม่ได้จะคิดเลย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเอ้ยพี่การมาโดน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 
อุ้ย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 
ยิงเลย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 
ไอ้เหี้ยทำไมกูชอบยิง
I always win my arguments.
เพื่อนอย่างงี้วะเนี่ย
เออพี่การเป็นคนอย่างเงี้ย
เออนะ
เอาเพื่อนเราไปตรงนี้กันแล้วเหรอวะ
เพื่อนเราไปนู่นละตามไปตามไปเอ้ยผมเห็นนะผมเห็นนะผมเห็นนะ
ไปเร็ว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 
ทำไมมันนานจังวะ เขาเรียกว่าคินซี่นี่โคตรนานเลยเว้ย
ใช่ใช่
Okay, last one coming up.
ล้านวันแล้วพี่ตายละ
โอเค อ๋อเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag
อะ
This be easier without the Deckers.
โอเค อุ้ยรถเพื่อนเกือบระเบิด
That's it. I'm tapped into all three sites now.
That sounds like a good thing.
เสร็จยังวะ โอเค
เอลดี
อย่าบอกนะว่ามีภารกิจนาน เชดโด
อุดเป็นดอกเห็ดเลยสัตว์
ภารกิจเต็มแมปเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยเอารูปหมัดรูปหมัด
เฮ้ยลุม เฮ้ยลูหมัดพี่กัน อืมอืมอืม
After that, I could use a massage.
อื มอืม
โอ้ยมันเอาขวานฟัน
อืม
เอา
เฮ้ยเอาขวานฟันกูเหรอ
ดาบ ฟันหนอ
อืมนั่งเลยไหมนั่งเลย อืมอืม
โอ้ย
อืม อืม
ทำไมมันอื้อเลย
เอ้ยเตะลมไปดิ เตะลมไปดิ
ต่อย โดดไปดี ผู้ชื่อมันเรืองแสงด้วยว่ะเพิ่งเห็น เพิ่งสังเกต
ตัวมันเรืองแสงไง ไอ้เหี้ยใครไม่ยิงหลังกูวะเถอะ
นี่อันนี้ค้อนทอ
ไหนวะพี่
ไอ เป็นอย่างนี้ไงเนี่ย
เอาไหนมา
ค้อนทอเนี่ยเป็นอย่างงี้ไม่ไงค้อนทอ
เออ
You got on the Deckers coming.
It's compiling.
So what's next?
ไม่มีรถ ว่ะ
Not talking over the phone now. Too many people could be listening.
วิ่ง
วิ่งไป
Okay.
Smiling Jack's.
วิ่ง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 
Go there.
วิ่ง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 
Okay.
เฮ้ยรถคันนี้ก็ได้ไม่
โอ้โคตรเหี้ยเลยพี่
แต่เราไปเป็นกรรมกร
เอา เอาก่อนก่อสร้าง
โอ้ เฮ้ยข้างหลังมันโยกเยกได้ด้วยว่ะคุณต่อ
What
เนี่ยไอ้ที่เทปูนใช่ป่ะวะผมไม่รู้อ่ะ ซื้อตึกหน่อยดีว่า
อ้าวจะหลุดแล้วนะ ซื้อตึกซื้อทำไมพี่
ไอ้ได้นี่ไง
อะไร
เงินโอนเงินโอน
ไปดิ ไอ้เกียรซื้อแม่งเลยเออ บ้านรวย
ถึงแล้วถึงแล้ว
คนละโหลดโคตรลายคนเลยเลย
You should be more careful. I saw you coming 2 blocks ago. Traffic cameras. They're everywhere in this town.
ไอ้เหี้ยไปนั่งทำไมด้านล่าง วะ
Good to know.
I'm serious.
นั่งหลบนั่งหลบ
You should toss out your fancy overpriced phone. I can find you through that too.
เป็น คนในนี่เหรอห่วงความปลอดภัย
Yeah, look, I feel kind of weird having a conversation like this.
What นี่ปลอดภัยของมึง แล้วเหรอวะ
Totally agree. We should be using like that Navajo code dialect.
Come up for air. I took care of the Deckers.
Sure. Let down your guard and suddenly they make it look like you're selling secrets to Mossad and moonlighting as a dominatrix. You've created a big enough disruption for you to move on Matt Miller. But if you want the Deckers gone, like really gone, there's a lot of work to do.
All right. I'll hit you up if I need any more help.
อ๋อเรากำลังไล่กำจัดแก๊งทีละ แก๊ง
Remember, throw out your phone!
อ๋อ